ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส แค่ย้าย ตำรวจรีดไถเงินคนขับรถบรรทุก คือคำนี้มันเป็นคำพูดของคุณธนาธร ตอนที่ไปหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในวันที่ ไม้กับอานนท์เนี่ยถูกคุมขังที่เรือนจำและธนาธรก็พูดคำนี้ขึ้นมาเลยไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสแต่ผมไม่ได้เอาไปพูดในเชิงการเมืองนะ ผมเอามาพูด จากเหตุการณ์ที่ อำเภอหนองสวงจังหวัดนครราชสีมา นี่คลิปนี้คุณผู้ชมครับ เป็นคลิปที่ ตำรวจท่านหนึ่ง ไปจับรถบรรทุก แล้วเรียกค่าปรับ 20,000 คนรถบรรทุก ก็ไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาล ก็เลยบอกว่าจ่ายก็ได้แต่เงินไม่พอนะ ก็ไปกดมา 12,000 12,000 จ่ายให้กับตำรวจคนนี้ไปทั้งหมด ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้นายเนี่ยเจ้านายเนี่ย 10,000แล้วตัวเองก็เก็บเอาไว้ 1,000ส่วนอีก 1,000บอกว่าให้เป็นค่าข้าวค่าน้ำมันค่าขนมคืนไปนี่มันเป็นคนดีนะครับเนี่ยมันแบ่งให้เขาตั้ง 1,000เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมครับ ล่าสุดผู้การจังหวัดนครราชสีมามีคำสั่งย้ายไปแล้วคนก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองต้องว่ากันตามตรงนะ คนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าความผิดคลิปวิดีโอทุกอย่าง มันชัดเจนขนาดนี้มันชัดเจนขนาดนี้ ทำไมถึงแค่ย้าย จริงๆเราเคยเห็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนมันควรเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ แล้วก็ไปตรวจสอบทางวินัยถึงท้ายสุดผิดจริงไล่ออกแล้วก็ไปตรวจสอบทางคดีอาญา นี่ครับ แค่ย้ายนะครับณขณะนี้เนี่ยชัดขนาดนี้นะคุณผู้ชมมันจะบิดไปทางไหนได้อีกอ่ะ มันจะบิดไปเหมือนกับแม่ค้าอาหารทะเลที่พัทลุงไหม ที่บอกว่าอ๋อเคยยืมเงินกัน ที่เคยบอกว่าเรียกรับเงินเนี่ย อันนั้นเนี่ยไม่มีคลิปชัดเจนแบบนี้นะอันนั้นเป็นบทสนทนานะเป็นสลิปการโอนเงินนะแต่อันนี้เห็นยื่นเงินเห็นนับเงินเห็นบทสนทนาทั้งหมดทั้งมวล เวลาเกิดเรื่องนี้ขึ้นทีไรเนี่ยนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมาบอกว่า พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.ได้เน้นย้ำมาโดยตลอดว่าห้ามเจ้าที่ตำรวจเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ อย่าเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายเสียเองทั้งนี้ได้กำชับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา เร่งคลี่คลายข้อสงสัยและให้ความกระจ่างแก่สังคมและหากพบว่าตำรวจทำผิดจริงให้ดำเนินการทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด พร้อมกับระบุว่าต้องรายงานผลมาให้ทราบภายใน7วัน คือมันจะต้องยึดติดกรอบนี้โดยตลอดแหละฮะคุณผู้ชมครับประเทศไทยเนี่ย ต้อง7วัน2อาทิตย์14วัน30วัน2เดือน เคสแบบนี้มันชัดนะครับนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามันชัดเจนขนาดไหน ผมได้เลือกใช้คำนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณธนาธรไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอันนี้ของจริง ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส ตำรวจที่ดีมีเยอะแยะให้กำลังใจและสนับสนุน แต่กับตำรวจประเภทแบบนี้ถ้าชาวบ้านประชาชนไม่สู้คือทาสของแท้ครับ ของแท้ครับ ขับรถขับราไปถนน โดนละเดี๋ยวข้อหานั้นเดี๋ยวข้อหานี้เท่านั้นเท่านี้ ถ้าไม่สู้ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องสู้ครับ เนี่ยคำนิยามของจริงเลย ถ้าชาวบ้านถ้าประชาชนไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสร่ำไป อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลย แล้วใครจะมาหาว่าผมประดิษฐ์ประดอยวาทกรรมเอามาล้อเอามาเลียนเนี่ย ขอให้ท่านรู้ไว้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยมีคนได้รับผลกระทบจากตำรวจไม่ดีเนี่ยเป็นจำนวนมาก ถ้ายอม หงอ เขามาขอตังก็ให้เขาไปเพราะไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมีปัญหาท่านก็จะอยู่อย่างทาสรับใช้เขาจะมาเรียกเอาเงินท่านเมื่อไหร่เนี่ยท่านก็ต้องควักให้แม้ว่าจะหา มาด้วยความลำบาก ยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดหัวหินยกฟ้องในคดีที่ตำรวจเนี่ย และอัยการ ดำเนินคดีกับนายโสพลเป็นโชเฟอร์รถบรรทุก โดยบอกว่าไปเจอยาบ้า1 เม็ด ในรถของนายโสพล คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าถ้าโสพลไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส อะไรคือความหมายคำว่าโสพลสู้ เขาเอากล้องวงจรปิดไปติดในรถ เขาถ่ายพฤติกรรมของตำรวจทั้งหมด ที่มาตรวจค้นเขาและเขาก็เอานั่นแหละไปสู้ ถ้าเขาไม่สู้อะไรเกิดขึ้น เขาก็จะไม่มีหลักฐานอะไรเลย เขาก็ต้องโดน ว่าครอบครองยาบ้า1 เม็ดไว้เพื่อเสพแน่นอน แต่เพราะเขาสู้ไงเขาถึงมีวันนี้ และ คำตัดสินของศาลวรรคหนึ่งเนี่ยพูดเอาไว้ยังไงรู้ไหมครับ พยานหลักฐานของตำรวจไม่ชอบ พยานหลักฐานของตำรวจไม่ชอบ เห็นอย่างคุณผู้ชมครับเช่นเดียวกันกับน้องคนที่ขับรถที่ โคราชรอบนี้ถ้าเขาไม่เอาคลิปมาเปิดถ้าเขาไม่ยืนหยัดสู้คุณผู้ชมทราบไหมเขาบอกว่ามีตำรวจติดต่อมาบอกว่าจะเอาเงินคืนให้นะ 12,000 อ่ะ จะเอาเงินคืนให้นะแต่ขอให้ลบคลิปนะ แล้วจบกันไปนะ ต้องชื่นชมทั้งสองคนนี้นะ เพราะเขาสู้ไง เขาจะไม่อยู่อย่างทาสอีกต่อไป แต่ถ้าเขายอมเอาเงินคืนตำรวจเดี๋ยววันหน้ามันก็มีอีก นี่ครับความหมายที่แท้จริงของคำว่าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ